สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูความน่ารักแล้วก็สวยงามของบอนสีตัวนี้นะคะ ชุดนี้มุมเกษตรได้มาในชื่อของสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ สะสมไว้3หน้าด้วยกันนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ พื้นใบสีขาวนะคะ แล้วก็ จุดของเขาเนี่ยลายจุดของเขาเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ตัวนี้ก็สวยมากสะดุดตามากนะคะ เจอปุ๊บก็คือหลงรักเลยนะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็คงจะรู้สึก เหมือนมุมเกษตรนะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นพื้นใบสีแดง เป็นสีแดงออกชมพูนิดนึงนะคะ แล้วก็ แต้มจุดของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะ ตัวนี้เขาก็โดดเด่นนะคะ เวลาเรามองปุ๊บก็คือสะดุดตานะคะ ตัวนี้เนาะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าหลงใหลแล้วก็ควรที่จะมีสะสมนะคะ บางช่วงบางตอนบางเวลานะคะ ใบของเขาก็จะออกมาเป็นสีประมาณนี้นะคะ เลอะๆแบบนี้สีเขาจะไม่ค่อย พื้นใบของเขาจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากสารอาหารในดินหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะออกเป็นสีนี้ซะส่วนมากนะคะ เห็นไหม สีนี้นะคะ นี่เป็นต้นเดียวกันนะคะ สองใบนี้เขาก็อาจจะคล้ายๆกันนะคะ ส่วนใบของเขาจริงๆเนี่ยจะเป็นสีนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ที่สารอาหารด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อีกหน้าหนึ่งของเขานะคะ ก็จะเป็นพื้นใบออกสีเขียวๆนะคะ พื้นใบออกสีเขียวๆ แล้วก็แต้มของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ซึ่ง เขามีความคล้ายกับตัวนี้มากนะคะ แต่ไม่เหมือนกันนะ เทียบให้ดูชัดๆ ถ้าเราดูเนี่ยเขาคล้ายๆกันนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องนี่อาจจะคล้ายกันมากนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือสีเขาไม่เหมือนกันเลย ถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะคะ สีนี้จะออกสีขาว แล้วก็แต้มจุดเขาเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะออกเป็น พื้นใบสีเขียวนะคะ แต้มจุดเขาเป็นสีเลือดหมูนะคะ ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่ารักน่าสะสมนะคะ สวยสะดุดตานะคะ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนที่แบบเห็นปุ๊บก็ต้องหลงรักแน่นอนสำหรับบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ ไม่รู้ว่าจริงๆเขามีกี่หน้านะคะ แต่ว่ามุมเกษตรได้มาแค่3หน้าเนาะ แล้วก็เท่าที่ไปหาข้อมูลมาเนาะ ไม่ เขาก็มีแบบพวก บอนสีที่เขามีชื่อไทยอย่างยอดมงกุฎเอยอะไรไม่รู้อีกเยอะแยะเลยนะคะ ที่เขาเหมือนกับสตรอเบอรี่สตาร์เนาะ มุมเกษตรก็ไม่ค่อยชำนาญในเรื่องของบอนสีสักเท่าไหร่นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูความน่ารักของ บอนสีนะคะที่มุมเกษตรได้มาในชื่อของสตรอเบอรี่สตาร์แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับบอนสีตัวนี้นะคะตระกูลสตรอเบอรี่สตาร์นะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าบอนสีของมุมเกษตรเนี่ยมีชื่อไทยเรียกว่าอะไรนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามความน่ารักของบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์แค่นี้ก่อนนะคะยังไงเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ